ออกแบบเว็บไซต์สำหรับแสดงสินค้า หรือว่าขายสินค้ายังไง ให้ใช้พื้นที่น้อยที่สุดนะคะแล้วก็ทำให้ดูน่าสนใจ เพื่อนๆดูคลิปนี้จบนะคะเพื่อนๆจะได้มีไอเดียในการออกแบบเว็บไซต์สำหรับขายสินค้าของเพื่อนๆนะคะเป็นเทคนิคที่เว็บขายสินค้าออนไลน์นะคะนิยมใช้กัน เทคนิคนั้นก็จะเป็นเทคนิคการทำสไลด์ที่เจ้าตัวสินค้านะคะเดี๋ยวพี่จะให้ดูตัวอย่าง สอง เว็บนะคะเว็บแรกเพื่อนๆสามารถดูได้เลยนะคะเขาจะใช้เทคนิคการทำสไลด์ที่ Product นะคะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเว็บที่สองนะคะ สังเกตดูว่าส่วนใหญ่แล้ว เขาจะนิยมทำสไลด์กันนะคะเพราะว่า มันช่วยลดพื้นที่ แล้วก็ทำให้เว็บดูน่าสนใจนะคะ สำหรับเว็บที่สามนะคะก็จะเป็นเว็บของ Pew เดี๋ยว Pew จะให้ดู ของ Pew ก็จะมีทำสไลด์ในส่วนของ อีบุ๊กนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวสินค้าที่ Pew เป็น affiliate นะคะ ที่ขายหนังสือ เพื่อนๆก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปปรับไปออกแบบกับเว็บไซต์ขายของออนไลน์ของเพื่อนๆได้เลยนะคะ เจ้าตัวสไลด์ที่เว็บของ Pew นะคะที่พี่ไว้ดูก็รองรับไม่ว่าจะเป็นเดสก์ท็อปแท็บเล็ตแล้วก็ mobile เดี๋ยว Pew จะให้ดูเวอร์ชันของ mobile นะเพื่อนๆดูจากคลิปได้เลยนะคะถ้า Pew เข้ากับมือถือนะคะ สังเกตเห็นว่าตรงที่เป็นสไลด์นะคะ เราสามารถใช้นิ้วสไลด์ซ้ายขวาได้เลยนะคะสำหรับเจ้าตัวสไลด์นี้นะคะ ชื่อว่า Swiper นะคะ ก็จะเป็นตัว เจ เอส Library นะคะ ที่เขานิยมใช้กันนะคะตัวนี้ เพราะว่ามันรองรับครบ full version เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Desktop Tablet แล้วก็ Mobile นะคะ จากเทคนิคเมื่อกี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆที่กำลังสนใจ อยากมีเว็บไซต์ขายสินค้าของตนเองนะคะ แล้วก็อยากเห็นเป็นตัวอย่างหน้าตาเว็บที่มีสินค้าของเพื่อนๆทัก inbox มาคุยกับ Pew นะคะ เดี๋ยว Pew จะออกแบบตัวอย่างหน้าแรกให้ดูหนึ่งหน้านะคะ หรืออยากแชร์ให้เพื่อนที่กำลังออกแบบเว็บไซต์เกี่ยวกับการแสดงสินค้าขายสินค้า ก็แชร์ให้เพื่อนได้เลยนะคะ